ยืนมวยไง ยืนมวยเหมือนที่พ่อบอก ยืนเหมือนที่พ่อบอกยืนเหมือนที่พ่อบอกยืนนั่งกัดมวย กัดมวยอย่างนี้ ขาอัดยืนตรงนี้ อย่างนี้ยืน ยืนนี่อย่างนี้ยืนนี่เปิดขายืนแล้วหยุดกั้นกัดมวย มีสมาธินะนักมวยถ้าไม่มีสมาธิโดนเตะก้านคอร่วงนะ หัดแย็บครับ ดีมากลูกแย็บ อันนี้เวลาเขาต่อยคืนที่พ่อทำนี้คืออาวุธเขาต่อยคืนมามือจะได้ไปอีกนะแย็บมา โอเคทีนี้เขาต่อยขวาบอกไงต่อยขวา แย็บแต่ช้าๆต่อยขวา บิดมาบิดไปบิดสะโพกมาด้วยไม่ต้องเย็บไม่ต้องเย็บไปแค่นั้นพอ นะนี่คือต่อยขวานะ แล้วกลับไปเหมือนเดิมกลับไปจดมวยโอเคต่อยขวา กลับเหมือนเดิมโอเคต่อยขวา เยี่ยมมากแย็บซ้าย ใจเย็นๆไม่เอาไม่เล่นแย็บซ้าย ดีมากยืนมวยเหมือนเดิมกลับมา reset เหมือนเดิมแย็บซ้าย โอเคทีนี้นะโอเคดีขึ้นแล้วเก่งมากลูก โอเคลงก่อนจะเหนื่อยเหนื่อยไหมไม่เหนื่อยนะไม่เหนื่อยทีนี้ทีนี้นะที่พ่อสั่งแย็บนะลูกแย็บปุ๊บเนี่ย พอพ่อสั่งแย็บเท้าหนูอ่ะ กับมือกับเท้าไปพร้อมกันประสาทสัมผัสนะแย็บปุ้ง แย็บปุ้ง โอเคไหมครับ เข้าใจไหมหมอมีสมาธิไหม แย็บตุ้มกับนะยืนมวย ยืนมวยจดมวย นี่ถ้าจดมวยนะ เท้าซ้ายกับหมัดซ้ายพร้อมกันแย็บมา แต่หนูไม่สืบเท้าให้พ่อเลยแย็บมา ดีมาก เอาใหม่นะตามพ่อนะแย็บอย่างนี้แย็บมา ให้สุดเลยลูกแย็บมา ทีนี้แรงได้ลูกทีนี้เอาแรงๆนะแย็บมา ดีมากแย็บมา ให้แรงแล้วก็เท้าแย็บมา เท้าไม่มาแย็บมา ดีมากแล้วกลับเหมือนเดิม โอเคแย็บมา ดีมากไม่ต้องสูงแย็บมา เท้าไม่มาเลยแย็บมา เหมือนเดิมแย็บมา เท้าไม่มาแย็บมา นั่นแหละมันได้สมาธิด้วยแย็บมา ไม่ต้องย่ำเท้าลูกไม่ต้องย่ำเท้าปุ๊บสไลด์เท้าไปปุ๊บแย็บมา ดีมากครับแย็บมา ปุ๊บทีนี้พลิกไปหมัดเวลาต่อยให้โดนสันหมัดตรงนี้ตรงนี้เป็นจุดโฟกัสโอเค แย็บมา เก่ง อีกทีนึงขออีกทีนึง แย็บมา ข้างซ้ายลูกข้างซ้ายก่อน ขามาด้วยลูกขามาหาพ่อหน่อยแย็บมา แล้วกลับไปที่เดิม แย็บมา แล้วกลับไปที่เดิมกลับไปที่เดิม แย็บมา กลับไปที่เดิมโอเคทีนี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทีนี้ข้างขวาลูกนะข้างขวา พ่อบอกต่อยข้างขวาก้าวเท้าซ้ายไปก่อนนะ ก้าวเท้าซ้ายแล้วต่อยขวามาถึงตรงนี้เห็นไหมลูก ต่อยขวาก้าวเท้าซ้ายมาโอเคหนูลืมก้าวเท้าซ้ายนะลูกนะ แต่เอาใหม่จดมวยใหม่จดมวยใหม่ตั้งขา ก้าวเท้าซ้ายมาต่อยขวา หนูต้องก้าวเท้าซ้ายมาก่อนลูกก้าวเท้าซ้ายมา หนึ่งแล้วก็ต่อย แล้วมือนี่ปิดอย่างนี้ เข้าใจไหมลูก เอามายืนแล้วกลับเวลากลับปุ๊บเนี่ย ปุ๊บปุ๊บเวลากลับขากลับด้วยมาตึ้งตึ้งตึ้งนะ มาต่อยขวา ปุ๊บปุ๊บดีมาก ไม่มันจะไม่พร้อมกันกับเหมือนมันจะไม่พร้อมกันกับเหมือนหมัดซ้ายลูกมันจะไม่อย่างนี้นะ มันจะเป็นอย่างนี้ก่อนหนึ่งสอง น้ำวนนับเงี้ยหนึ่งสองหนึ่งสอง หนึ่งสองดีมากหนึ่งคือขาเตะก่อนหนึ่งหนึ่งสองดีมากลูกมือดีๆมือดีๆเวลาต่อยนี่สวัสดีครับ มา หนึ่งสองหนึ่งไม่ใช่หนึ่งคือเท้าเก้าหนึ่งเท้าเก้าก่อนหนึ่ง สองโอเค แล้วกลับที่เดิม เท้าเก้ามาหนึ่ง หนึ่งสองมาดีมากแล้วมือซ้ายปิดยังไง ถูกต้องกลับไป ขากลับเหมือนเดิม หนึ่งสองหนึ่งสองโอเคทีนี้นะทีนี้หมัดหนึ่งสองมันจะง่ายแล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าเมื่อกี้เราเนี่ย หนึ่งสอง เข้าใจไหมลูกเพราะเมื่อกี้หนูฝึกแล้วหนึ่งไปละสองไปละที่ทุกครั้งเวลาหนูจะต่อยขวาน่ะหนูต้องก้าวเท้าซ้ายไป ลูกก้าวเท้าซ้ายไปแล้วต่อยขวา ก้าวเท้าซ้ายไปแล้วต่อยขวาทีนี้หนูเป็นแล้วทีนี้ก็หนึ่งสองกลับที่เดิมนะลูกนะมือไม่ต้องจับโอเคหนึ่งสองลูก หนึ่งสองที่พ่อบอกไปสิดูนะดูช้าๆนะเอาใหม่นะมีสมาธินะ หนึ่ง สองแล้วก็บิดแล้วก็กลับเท้าซ้ายมาจุดตำแหน่งเดิม1 2 1 2หมัดนี้คือหมัดหนึ่งหมัดนี้คือหมัดสองลูกหนึ่งสอง หมัดซ้ายคือหมัดหนึ่งโอเคนะหมัดซ้ายคือหมัดหนึ่ง